We are going to have to act if we want to live in a different world.
เกมที่เปลี่ยนวงการ RTS ตลอดกาล Command and Conquer ในปี 1995 เมื่ออุกกาบาตลึกลับตกที่อิตาลีนำมาซึ่งแร่ธาตุประหลาดจากต่างดาวที่เรียกว่าไทบิเรียม มนุษยชาติแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งต้องการควบคุมและกำจัดมัน แต่อีกฝ่ายนั้นต้องการใช้มันเพื่อพัฒนามนุษยชาติ Global Defense Initiative หรือ GDI กองกำลังระดับโลกที่ทรงพลังปะทะกับ Brotherhood of North องค์กรลับที่นำโดยผู้นำลึกลับนามว่าเคน วันนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังการสร้างเกมที่กลายเป็นตำนาน ไม่เพียงแค่สร้างมาตรฐานใหม่ในวงการเกม RTS แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เกม RTS แนวเดียวกันอีกนับไม่ถ้วน เกมที่ทำให้คำว่า Command Conquer กลายเป็นชื่อทุกคนต้องจดจำจนได้ EA เอาไปยำทิ้งนะ ผู้พัฒนาเกม Command Conquer คือ Westwood Studios โคตรคิดถึงค่ายนี้เลย พัฒนาเกม Command Conquer ในปี 1995 โดยทีมงานหลักๆเนี่ยก็ประกอบด้วย Blaze Sperry และก็หลุยส์แคสเทิลผู้ก่อตั้ง Westwood Studio ในปี 1985 โจบอสติกผู้ร่วมสร้างและโปรแกรมเมอร์เกมหลักของเกม แล้วก็มีทีมพัฒนาคนสำคัญอย่างโจเซฟดีคูแกน ที่รับบทเป็นเคนนั่นเอง นอกจากเป็นดาราในเรื่องเนี่ย เขาก็เป็นผู้กำกับในฉาก cutscene ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น casting director ด้วย และก็แน่นอนขาดไม่ได้ตัวตีประกอบอันน่าจดจำของแฟรงค์ คาปกี้ ไมค์เลกผู้ดูแลระบบเสียงทั้งหมด ซึ่งทำงานกับ Westwood มาตั้งแต่ปี 1986 โดยช่วงทศวรรษที่ 1990 เนี่ย Westwood Studio มีพนักงานประมาณ 50 คน โดยมีทีมศิลปินราว 20 คน ทีมงานได้สร้างชื่อเสียงในการส่งมอบงานให้ตรงเวลาและมีคุณภาพสูง จนทำให้เกมประสบความสำเร็จอย่างมาก ซึ่งถึงแม้ในช่วงปลาย 90 เนี่ย EA จะซื้อกิจการ Westwood ไปเนาะ แล้วก็โดนปิดตัวไปในช่วงปี 2003 ซึ่ง EA ทำไปได้ โดยแรงบันดาลใจหลักในการทำเกม Command Conquer นะครับ เริ่มมาจากเกมเก่าของเขาเลย นั่นคือ Dune 2 Command Conquer เกิดจากการต่อยอดความสำเร็จของเกม Dune 2 โดย Blaze Sperry กล่าวว่า Command Conquer คือผลลัพธ์จากสิ่งที่เขาต้องการมาตลอดใน Dune ภาค 2 เพราะ Dune ภาค 2 เองก็ถือว่าเป็นปู่ของเกม RTS เนาะ แล้วเกมก็ประสบความสำเร็จมาก จนทางทีม Westwood เนี่ยอยากได้เกม IP ตัวเองบ้างไง Dune แต่แปลงมาจากนิยายเนาะ แถมเนื้อหาของเกมเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสงครามอ่าวเปอร์เซีย และบรรยากาศการเมืองในช่วงกลางทศวรรษ 90 Blaze Sperry เชื่อว่าสงครามในอนาคตจะไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างประเทศ แต่จะเป็นการต่อสู้ระหว่างสังคมตะวันตกกับองค์กรก่อการร้าย และอย่างทรัพยากรในเกมที่โคตรสำคัญมากอย่างแร่เทมบิเลียมเนี่ย ตัวแร่สีเขียวเนี่ยแร่ไทเบเรียมด้วยแรงบันดาลใจมาจากหนังเกรด B นะครับ เรื่อง The Monolith Monster ปี 1957 ซึ่งผมไม่ดูหนังเรื่องนี้ แต่พอดูรูปภาพเนี่ย ไม่เหมือนไทเบเรียมจริง ถึงแม้มันจะเป็นหนังขาวดำก็ตาม ส่วนหนึ่งก็คือทีมงานเนี่ยต้องการสร้างทรัพยากรหลักที่ทุกฝ่ายต้องแย่งชิงกัน เช่นเดียวกับ spice ใน Dune นะเนาะ ถ้าใครดูหนัง Dune ก็จะรู้ว่าหลายๆฝ่ายเนี่ยต้องการแร่ spice นะครับ โดยฉากในเกมเนี่ยทีมศิลปินใช้ภาพถ่ายภูมิประเทศจริงมาปรับแต่งด้วยเทคนิค render เพื่อสร้างฉากต่างๆในเกม โดยชื่อเกม Command Conquer เนี่ยถึงชื่อมันจะดูยาวไปหน่อยในวัยเด็กตอนแรกก็งงมันอ่านว่าอะไรว่าทำไมมันยาวจัง หลายคนเลยเรียกชื่อย่อยของมันเนาะ Red Alert Yuri อะไรแบบนั้น เบรสเบอรี่ผู้ร่วมก่อตั้ง Westwood เนี่ยเป็นผู้ยืนยันว่าต้องใช้ชื่อ Command and Conquer เพราะว่าชื่อนี้เนี่ยสรุปแก่นของ gameplay ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะคำว่า Command เนี่ยคือการบัญชาการไง สะท้อนถึงการควบคุมกองกำลังและทรัพยากร Conquer พิชิต แสดงถึงเป้าหมายในการเอาชนะฝ่ายตรงข้าม แต่ด้วยความที่พอมีภาคต่อๆมาเนี่ยทำให้ชื่อ Command Conquer โดดๆเนี่ยหลายคนอาจจะมองเป็นภาคอื่นเนาะจะมีการใส่ชื่อย่อยว่า Command and Conquer Tiberian Dawn นั่นเองมาไม่จุดเริ่มต้นของยุคไทบีเรียมอะไรแบบนั้นนะครับทำให้ชื่อ Command and Conquer จะเป็นการสรุปแก่นของเกมได้อย่างกระชับและตรงประเด็น สะท้อนถึงทั้งกลไกการเล่น และเป้าหมายของผู้เล่นได้อย่างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงของธีมนะครับ เพราะเดิมทีเกม Command Conquer เนี่ยเคยถูกออกแบบให้เป็นเกมแนวแฟนตาซี แต่ทีมพัฒนาเนี่ยได้เปลี่ยนธีมเป็นสงครามสมัยใหม่ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าอิงจากสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงทศวรรษที่ 90 แต่ด้วยความที่เขาไม่อยากเอาประเด็นสงครามจริงมาใช้ในเกมเกินไปเนี่ย จะมีการสร้างจักรวาลคู่ขนานขึ้นมา เพื่อหลีกเลี่ยงประเด็นอ่อนไหวในสงครามจริง แต่ยังคงสะท้อนความเชื่อที่ว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะสงครามระหว่างตะวันตกและกลุ่มก่อการร้าย ส่วนการนำเสนอรูปแบบ gameplay เนี่ย เกมพยายามสร้างความรู้สึกเหมือนผู้เล่นกำลังใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็น terminal สู่สนามรบจริง โดยแม้กระทั่งขั้นตอนการติดตั้งแผ่นเกมเนี่ยยังถูกออกแบบมาให้เหมือนกับแฮกโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร ซึ่งผมทันอยู่นะตอนผม install เกม Red Alert ภาค 2อะตอน install มันจะมีความแบบยังไงให้ immersive กับโลกของเกมเนาะเลิกใครเล่นเวอร์ชัน remaster ครั้งแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนเข้าเกมครั้งแรกเนี่ยก็ใช้ interface แบบเก่าเนาะให้เรารู้สึกว่าโอ้เรากำลังเข้าสู่สนามรบ Welcome back Commander อะไรแบบนั้น โดยระบบการเล่นพื้นฐานเกม Command Conquer ให้ผู้เล่นเนี่ยควบคุมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งระหว่าง GDI กับ Nod โดยมีการสร้างฐานเก็บทรัพยากรและผลิตกองกำลัง เพื่อทำลายฐานของฝ่ายตรงข้ามหรือยึดก็ได้นะ โดยความแตกต่างของแต่ละฝ่าย GDI จะเน้นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีพลังทำลายล้างและเกราะป้องกันสูง แต่มีต้นทุนการผลิตสูง แล้วก็เคลื่อนที่ช้าในสนามรบ ในขณะที่ฝั่ง Nod เนี่ยจะเน้นการใช้จำนวนทหารที่มากกว่า และมีความเร็วในการเคลื่อนที่มากกว่า และมีกลยุทธ์ที่ไม่ธรรมดา แต่มีพลังทำลายล้างน้อยกว่า และมีความทนทานต่ำจึงมีพวกระบบ stealth อะไรแบบนั้นนะครับในจำนวนเขาว่า ระบบการสร้างฐานก็ Classic Command Conquer ก็คือมันจะมีรถ Mobile Construction Vehicle หรือ MCV ในการสร้างฐาน อาคารต้องสร้างใกล้กัน และพื้นที่ต้องราบพอนะครับ แล้วก็จะมีระบบ Tech Tree ที่ต้องสร้างอาคารตามลำดับ เพื่อปลดล็อกหน่วยและอาคารขั้นสูง และเกมก็ใช้ระบบ sidebar ด้านข้าง แทนแถบควบคุมด้านล่าง เหมือนเกม RTS อื่นๆในช่วงเวลานั้นทำให้การควบคุมสะดวก และไม่ต้องเลื่อนกล้องไปมาเพื่อสร้างหน่วย นอกจากกราฟิกของเกมเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการนำเสนอ cutscene รูปแบบของ FMV นะครับ Full Motion Video ในการเลือกไม่ใช่คนแสดงจริง ซึ่งอาจจะไม่ใช่เกมแรกเว้ย แต่มันทำให้ตัวเกมเนี่ยมันดูแบบหรูๆขึ้นมา ดูแพงขึ้นมา มันดู immersive มากๆนะครับ ซึ่งด้วยความที่เกมมันไม่ได้ทุนสูงมากทำให้นักแสดงส่วนใหญ่ที่มาเล่นเนี่ยก็คือพนักงานของ Westwood นั่นแหละ ยกเว้นโจเซฟดีคูแกนที่เป็นเคนเนี่ยที่เป็นนักแสดงอาชีพหน่อย เพียงคนเดียวเท่านั้นในเกมนะครับก็น้องแกเล่นดูดีสุดในกลุ่มแล้วอะ
I see the future. In their stubborn ignorance, they continue to try and forestall this future.
ตัวเกมเนี่ยออกวางขายปี 95 ในระบบ DOS นะครับ กราฟิกพื้นฐานมาก และต่อมาก็มีการอัพ UI ในชื่อ Command Conquer Gold Edition นะครับ
Reinforcements have arrived.
ที่ปรับปรุงกราฟิกมากขึ้น แล้วก็ระบบ sidebar มากขึ้น
On hold.
ให้ดูทันสมัยขึ้น แล้วก็มีเวอร์ชันแปลกๆเวอร์ชัน Nintendo 64 ที่เวอร์ชันนี้เปลี่ยนมากๆ กลายเป็นกราฟิกแบบ 3D Model เลยนะครับ และด้วยความที่ทรัพยากรของ Nintendo 64 มีจำกัด จึงตัดฉากพวก FMV ออกฉาก cutscene และเปลี่ยนในภาพนิ่งพร้อมเสียงพากย์แทน ซึ่งในเวอร์ชัน Nintendo 64 เนี่ย ปัจจุบันก็มี remaster ให้เล่นด้วยนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในปี 1995 เมื่อมีอุกกาบาตตกใกล้แม่น้ำไทเบอร์อิตาลีนำมาซึ่งสารประหลาดที่เรียกว่าไทบิเรียม
Tiberium is named after the Tiber River in Italy where it
ซึ่งสามารถดูด ซับ และตกผลึกโลหะมีค่าจากดิน
discovered.
โดยผลกระทบของไทบิเรียมเนี่ย ตัวแร่ชนิดนี้ได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนแปลงทรัพยากรของโลก และเปลี่ยนแปลงสภาพ แวดล้อมของโลก
There are now more than 200 areas of the Earth affected by Tiberium problems.
ซึ่งมีพิษร้ายแรงต่อมนุษย์และสัตว์ มนุษย์ที่สัมผัสไทเบเรียมเป็นเวลานานจะกลายพันธุ์
Tiberium
บางคนก็จะตาย
respiratory ailments.
แต่บางคนที่ไม่ตายก็จะกลายเป็นกลุ่มที่เรียกว่า The Forgotten หรือพวก Mutant แล้วก็ถูกแบ่งเป็นสองฝ่ายสงครามระหว่าง GDI และ Nod เกิดขึ้นเพื่อแย่งชิงการควบคุมไทเบเรียม และอำนาจในการปกครองโลก โดย GDI พยายามควบคุมการแพร่กระจายไทเบเรียม ในขณะที่ Brotherhood of Nod ต้องการใช้มันเพื่อพัฒนามนุษยชาติ ในนามของเคน In the name of Kane โดย GDI เนี่ยก็มาสไตล์ทหารอเมริกันใช่ไหมขณะที่เคนเนี่ยออกไปทางนักรบศาสนาซะมากกว่านะครับ
He surrounded himself with his own crack militia.
โดยทหารคนเนี้ย จะมีความจงรักภักดีสูงต่อเคน
Getting
และพร้อมเสียสละเพื่อองค์กร ประมาณว่ายอมตายได้ แถมกฎก็เข้มงวดด้วย ประมาณว่าถ้ามึงพลาดก็มองเท่งแน่นอนอะไรแบบนั้น ยอดขายรวมของซีรีส์ Command Conquer ประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยในภาคแรกเนี่ยมียอดขายมากกว่า 1 ล้านชุด โดยได้รับคำวิจารณ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งระบบการเล่นที่เขาชมกันว่า เป็นเกมที่ผสมผสานระหว่างแอคชั่นและกลยุทธ์ที่ลงตัว
Building.
ระบบการควบคุมที่เรียบง่ายและเข้าใจง่าย แต่มีกลยุทธ์ที่ลึกและซับซ้อน
Building.
ด่านต่างๆของเกม
Construction complete.
ก็มีการออกแบบที่ดี และความยากเพิ่มขึ้นอย่างเหมาะสม
Building. Construction complete.
โดยเฉพาะด่านที่ไม่มีการสร้างฐานเนี่ยโคตรหินน่ะถ้าเราไม่รู้โครงสร้างของ
Building.
map ดีๆอ่ะหรือโครงสร้างของฐานศัตรูดีๆอ่ะโอ้โหแบบ
Building. Unit ready.
เพราะมันไม่มี unit มาช่วยเพิ่มไง
Building. Unit.
บางด่านมันเป็นด่านแบบแทรกซึมเหมือนเนาะ ซึ่งเสียดายที่ภาคหลังเนี่ยมีด่านแบบนี้น้อยมากนะครับ แถมบวกการนำเสนอเพลงประกอบที่ยอดเยี่ยม โดยใช้แนวเทคโนเพื่อกระตุ้นอะดรีนาลีนดนตรีโคตรเด็ดอ่ะแล้วก็ฉาก cutscene แบบ FMV ที่สร้างความน่าสนใจ และดึงดูดผู้เล่นเข้าสู่ในเรื่อง แต่ก็ยังมีจุดด้อยอยู่นะครับนั่นคือ AI ของศัตรูเนี่ย AI ของศัตรูเป็นจุดอ่อน และสามารถหาช่องโหว่โจมตีได้ง่าย แถม AI เนี่ยไม่ค่อยป้องกัน Harvester เท่าไหร่ ซึ่งเป็น unit สำคัญก็รถเก็บแร่เนาะที่บางครั้งเนี่ยมันก็ปล่อยให้เรายิงเล่นๆได้เลยนะครับแถม AI ในบางครั้งเนี่ย
Still unknown is the extent to which Trobium affects human beings.
มาโจมตีฐาน ผู้เล่นด้วยกำลัง น้อยๆ ทำให้ป้องกันได้ไม่ยาก ในบางด่านนะ แถมอย่างนี้ส่วนตัวเลยไม่ได้อยู่ในบทวิจารณ์เท่าไหร่
Non-analysts predict 3 out of 5 humans will suffer Tiberium-related illnesses within the next 30 years.
ก็คือระบบการนำทางตัวละครบางทีผมลากตัวละครแบบจากจุด A ไปจุด B แต่บางทีผมลากไกลไปหน่อยขี้เกียจไง
End transmission and stand by.
บางครั้งมันก็จะไป ติดตรงแบบขอบแม่น้ำบ้างคือไงมันหาทางไปไม่ได้อะ แต่พอมาภาคหลังมันก็แก้ได้เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดของเกมภาคเก่า แต่เวอร์ชัน remaster มันก็ยังคงข้อเสียยังไม่อยู่ไงซึ่งก็ถือว่าแบบ มันน่าจะปรับปรุงเนาะในแง่ของแบบ การเคลื่อนที่ของ unit เนี่ยการนำทางอ่ะโดยรางวัลที่ได้รับนะครับก็ถือว่าเกมเนี่ยได้รางวัล Game of the Year จาก Computer Game Strategy Plus
More quickly than some people think.
ก็เป็นรางวัลของเกม แนว RTS เลยเนาะ แล้วก็ Best Strategy Game จาก PC Game US แล้วก็ได้
I am
รางวัล Best Strategy Game ร่วมกับเกมอีกเกมหนึ่ง Heroes of Might and Magic
He controls the African state what may be left to expand
จาก Computer Gaming World แถม Command Conquer ในเวอร์ชัน Gold Edition เนี่ย
non-tunnel.
ก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Interactive Achievement Awards ในฐานะ Computer Entertainment Title of the Year โดยคะแนนจากสื่ออื่นนะครับ GameSpot ให้ 9.3 เต็ม 10 PC Gamer US 91% Entertainment Weekly A ลบ Computer Game Review ได้ 97 ต่อ 92 ต่อ 93 Metacritic ได้ 94 เต็ม 100 เกมได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล และเป็นเกมที่กำหนดมาตรฐานทำให้เกมแนว Real Time Strategy กลายเป็นที่นิยมขึ้นมา นอกจากเกมนี้เนี่ยก็มีเกมเพื่อนบ้าน
We now know that not only does Tiberium respond to the soil,
คู่แข่ง มากกว่าอย่าง Warcraft กับ StarCraft เนาะ ที่สร้างมาตรฐาน
it can also be
ให้กับเกม RTS ในยุค 90 ทำให้ Command Conquer เนี่ย
sourced from off The contact
ไม่ใช่แค่เกมแนววางแผนธรรมดา แต่เป็นการปฏิวัติวงการเกม RTS จากทีมงานเพียงไม่กี่สิบคน
This is
จากการถ่ายทำวิดีโอในโกดังเก่าคือฉาก
for your
cutscene น่ะถ่ายในโกดังเก่างบต่ำขนาดนั้นน่ะ จากความกล้าที่ทำอะไรแตกต่าง สู่เกมที่ขายได้มากกว่าล้านชุด สู่ซีรีส์ที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการ และสู่ตำนาน ที่คนรับการกล่าวขานจนถึงทุกวันนี้ จนกระทั่ง EA เอาเป็นทำเรียมตำบอลนะ เพราะในที่สุดแล้ว การสั่งการและพิชิตไม่เคยเปลี่ยนแปลง
Pieces of my puzzle is in your grasp.
Command and Conquer
The GDI base is rest.
in the name of K.
Once inside, the world is at my fingertips.